Om Shanti.
โอมชานติ วัน นี้วันที่
Today is eighteenth January twenty twenty-three,
สิบแปด เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม
and we shall listen to the essence of today's Murli.
เราจะมาฟังสาระของเมอรี ในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน
In the essence, sweet children,
จงอยู่อย่างมีค่าที่จะได้รับการไว้วางใจ
be trustworthy. Check yourself with honesty
และตรวจสอบตัวลูกเองด้วย ความซื่อสัตย์
to see to what extent
ที่จะดูว่าลูกนั้นได้กลับมาสมบูรณ์พร้อมได้มากเท่าไหร่
in order continue to remove your weaknesses of body consciousness.
เพื่อที่จะ กลับมาสมบูรณ์พร้อม ให้ขจัดความอ่อนแอ
The question for today's Murli is,
ในสำนึกร่างของลูกอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆคำถามของเมอ
what bargain have children made with Father for the future?
รีในวันนี้การต่อรองอะไรที่ลูกๆได้ทำกับ
What benefit do you have of that bargain
พ่อ สำหรับอนาคต
at the confluence time?
มีประโยชน์อะไรที่ลูกๆมี
Answer,
การต่อรองนั้นในยุคบรรจบพบกัน
whatever you have, everything worth straws,
คำตอบ
including your body,
อะไรก็ตาม
you surrender all of that to Father
ที่ลูกมีทุกสิ่งมีค่าเป็นฟาง
and say,
รวมทั้งร่างกายของ
Father,
ลูก
we take everything from you.
ลูกอุทิศทั้งหมดนั้นให้กับพ่อและพูดว่าบาบา เราจะ
This is the best bargain ever.
เอาทุกสิ่งจากท่านที่นั่นในอนาคต
Doing this,
และนี่ก็
everything remains to remain safe
เป็นการ ต่อรองที่ดีที่สุด
in Baba's safe,
โดยการทำเช่นนี้ทุกสิ่ง
and you have the limitless happiness
ของลูกคงอยู่อย่างปลอดภัย
that you are only here
ในตู้เซฟ ของบาบา
for a short time
และลูกนั้น
and that you will
มี ความสุข
be in
อันไม่มีขีดจำกัดที่ลูกนั้น
Someone asks you,
อยู่ที่นี่เพียงเวลาส
tell them,
ั้นๆ และลูกนั้นต่อมา
we are claiming the inheritance
ก็จะอยู่ในอาณาจักรของลูก
of unlimited happiness
ถ้าใครถามลูกจงบอกเขาว้าว
from unlimited.
เรากำลังจะ รับมรดกความ
We are now becoming ever healthy
สุขอันไม่มีขีดจำกัดของเรา
every
จากพ่ออันไม่มีขีดจำกัดของเรา
Dada's blessing for us
เดี๋ยวนี้เรากำลังจะมาเป็นผู้ที่มีสุขภาพดีและมี
we are
ความมั่งคั่งตลอดกาล
May you be master bestower of peace
พรของบัพดา ดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้
and become an instrument to establish
ขอให้ลูกนั้นจงอยู่อย่างเป็นนายผู้ประทานความสงบ
power of silence. And may
และจงมาเป็นเครื่อง มือที่จะก่อตั้ง
you be master bestower of peace
โลกใหม่ ด้วยพลัง แห่งความเงียบ
and become an instrument to establish a new world
ขอให้ลูก จงมาเป็นนายผู้ประทานความ สงบ
power of silence.
แล้วจงมาเป็นเครื่องมือที่จะ ก่อตั้งโลกใหม่ด้วยพลังแห่งความเงียบ
In order to accumulate the silence,
เพื่อที่จะสะสมพลังแห่งความเงียบให้อยู่เหนือร่างกายของลูกแล้วจงอยู่อย่าง
stay
ปราศจากละ
This power of silence is a very great
ร่าง พลังแห่งความเงียบนั้น เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มากๆ
The new world established with it.
โลกใหม่ถูกก่อตั้ง ขึ้นมาด้วยพลังแห่งความเงียบ
Those who are above sound, stable in their form of silence,
ผู้ที่อยู่เหนือเสียงและมั่นคงอยู่ในรูปแบบแห่งความ
will be able to carry out the task of establishing.
เงียบของ เขา จะสามารถทำงานของการก่อตั้ง
Therefore,
ได้
be a bestower of
เพราะฉะนั้นจงอยู่อย่างเป็นผู้ประทานความสงบ
that is, be embodiment of
นั่นก็คือจงเป็นตัวแห่งความสงบและเป็นผู้ประทานรังสีแห่งความสงบ
bestow rays of souls.
ให้กับดวงญาณที่ไม่สงบ
Especially
ให้เพิ่มพลังแห่งความเงียบโดยเฉพาะ
Is the
และนี่ก็เป็นความยิ่งใหญ่ของการบริจาคทั้งหมด
is the most
นี่
loved and
จะได้รับความรักอย่างมากมาย
today's
และเป็นสิ่งซึ่งเต็มไปด้วยพลังมากๆคติพจน์ในวันนี้
wishes for every aspect
การมีความปรารถนาดีต่อทุกๆดวงญาณ และ
I repeat, to have good wishes for every
เรื่องของ
and aspect of matter.
วัตถุ นั้นก็คือการอยู่อย่างเป็นผู้ให้คุณประโยชน์โลก การมีความปรารถนาดีต่อทุกๆดวงญาณ
Of matter
และวัตถุธาตุนั้นก็คือการเป็นผู้ให้คุณประโยชน์โลก อัจฉะโอมชานติ